สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงเพลงในเงามืด ค่ำคืนนี้ที่ผับหรูชื่อบลูไนท์ตั้งอยู่ใจกลางเมือง เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ ผู้คนหลากหลายวัย หลากหลายอาชีพแวะเวียนเข้ามาหาความสุขชั่วคืนหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เสียงดนตรีที่บรรเลงอยู่บนเวที ทุกโต๊ะเต็มไปด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเสียงหัวเราะเคล้ากับกลิ่นบุหรี่ บนเวที หญิงสาวรูปร่างเพรียวสูงโปร่งผิวขาวจนสะดุดตากำลังยืนถือไมค์ เธอชื่อแพร นักร้องประจำผับคนดัง ใบหน้าของเธอสวยและคม แต่งเต็มไปด้วยเครื่องสำอางแน่นแต่ดูมีเสน่ห์ เสียงร้องของเธอทั้งหวานปนเศร้า และบางท่อนก็ยังเย้ายวนจนผู้ชายทุกคนที่นั่งดื่มต้องหันมามองเธอ แพรใช้ชีวิตในโลกกลางคืนมาหลายปี เธอรู้ดีว่าเสียงเพลงไม่ใช่เพื่อความบันเทิง แต่ยังเป็นกับดักที่ทำให้ใครหลายคนตกหลุมรัก และคืนนี้ก็เหมือนทุกคืน เธอบอกกับตัวเองเบาๆ ระหว่างพักเบรก แต่บางทีอาจจะมีอะไรสนุกกว่าที่คิดก็ได้นะ ที่มุมหนึ่งของผับมีชายวัยกลางคนใส่ชุดสูทหรูนั่งจิบวิสกี้อย่างใจเย็น แววตาไม่ละไปจากแพรแม้แต่วินาทีเดียว เขาชื่อเก่ง นักธุรกิจที่มีชื่อเสียงในวงการอสังหาริมทรัพย์ เขาแต่งงานแล้วและมีภรรยาชื่อมีนที่ขึ้นชื่อว่าสวยและเพียบพร้อม แต่สำหรับเก่ง เขารู้สึกว่าชีวิตคู่ของเขาอันแสนจืดชืด คืนนี้เก่งมาพร้อมกับเพื่อนร่วมงาน แต่แทบไม่สนใจใคร เพราะสายตาได้จับจ้องไปที่แพรบนเวที รอยยิ้มมุมปากเผยออกมาอย่างชัดเจน มึงดูดิไอ้เก่ง มึงจ้องน้องแพรไม่วางตาเลยนะ เพื่อนร่วมงานได้เอ่ยขึ้น เก่งได้หัวเราะเบาๆ ก็นักร้องดังนี่หว่า เสียงแบบนี้ใครจะไม่เคลิ้มบ้างวะ แพรสังเกตเห็นสายตาเก่งตั้งแต่เพลงแรกที่เธอร้อง แววตาคมกริบนั้นทำให้เธอใจเต้นแรง แต่เธอก็ยังคงยิ้มเล็กน้อย ยกไมค์ขึ้นร้องต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และหลังจากการแสดงรอบแรกจบลง แพรได้เดินลงจากเวที เสียงปรบมือดังตามหลัง เธอหันไปส่งยิ้มให้แขกหลายๆโต๊ะ ก่อนที่จะตรงไปที่บาร์เพื่อสั่งน้ำ น้ำเปล่าแก้วหนึ่งค่ะ เธอได้บอกบาร์เทนเดอร์ แต่ไม่ทันไร เก่งก็เดินเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมแพงตลบอบอวล ร้องเพลงเพราะมากครับ เก่งเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม แพรได้ปลายตามองแล้วพยักหน้าเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้าประจำใช่ไหมคะ ครับ มาหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับคุณตรงๆสักที แพรยกแก้วน้ำขึ้น สายตาเธอวาววับ เธอรู้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา ดูจากแหวนหรูที่นิ้วและนาฬิกาที่เรือนละหลายแสนที่ข้อมือ งั้นคืนนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรก เธอตอบด้วยรอยยิ้มที่เย้ายวน เมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ เก่งได้กลายเป็นแขกขาประจำจริงๆ ไม่ใช่แค่เพลงที่ดึงดูด แต่ทุกครั้งที่เขาใช้เงินเปย์โต๊ะ เครื่องดื่มราคาแพง และไม่ลืมที่จะทิปแพรจำนวนไม่น้อย แพรเริ่มสนิทสนมกับเก่งมากขึ้น จากการพูดคุยสั้นๆ ก็กลายเป็นนั่งดื่มด้วย นั่งดื่มด้วยกันหลังเลิกงาน บทสนทนาจากเรื่องขอเพลง ก็ขยับเป็นเรื่องส่วนตัว คุณเก่งแต่งงานแล้วเหรอคะ แพรถามขึ้นอย่างตรงไปตรงมา คืนนั้นหลังดื่มด้วยกัน เก่งได้หัวเราะเบาๆ ยกแก้วขึ้นดื่ม ครับ ผมมีภรรยาแล้วครับ แพรได้เลิกคิ้ว แต่ไม่ได้แสดงอาการที่น่ารังเกียจแม้แต่น้อย เธอเพียงหัวเราะเล็กน้อย อ๋อ งั้นสินะ เก่งรีบเอ่ยเสริม แต่ อย่าคิดมากนะ ชีวิตคู่มันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่คนอื่นเห็นหรอก คำพูดนั้นเหมือนเชื้อไฟจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นในใจของแพร ไม่นานนักความสัมพันธ์ที่ควรจะหยุดแค่เพื่อนดื่มก็เลยเถิด คืนหนึ่งหลังผับปิดเก่งได้อาสาขับรถไปส่งแพร เธอยืนลังเลอยู่หน้ารถ แต่สุดท้ายก็ยอมขึ้นไป ระหว่างทางเก่งพูดเพียงแค่ไม่กี่คำ แต่ทุกคำชวนให้ใจของแพรเต้นแรง ผมชอบคุณนะ แพรได้นั่งนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะหันไปสบตาเขา คุณเก่งแน่ใจเหรอคะว่าไม่ได้แค่ชอบนักร้องบนเวที เก่งได้จอดรถข้างทาง เงียบไปอึดใจก่อนกุมมือเธอแน่น ผมไม่แน่ใจ แพรยิ้มบางๆ เธอรู้ดีว่ากำลังพาตัวเองก้าวสู่บนเส้นทางที่ผิด แต่หัวใจกลับตื่นเต้นเกินกว่าจะถอยออกมา คืนนั้นเองความสัมพันธ์ลับก็เริ่มต้นขึ้น แต่ทุกความลับย่อมไม่อาจซ่อนอยู่ได้นาน มินภรรยาของเก่งเริ่มสงสัยในเรื่องของความผิดปกติของสามีเธอ เก่งกลับบ้านดึกบ่อยขึ้น โทรศัพท์มักปิดเสียง หรือเดินออกไปคุยนอกบ้าน เธอถามเขาก็ตอบแบบเลี่ยงๆ หัวใจของมีนเต็มไปด้วยความกังวลและความเจ็บปวด เธอเริ่มคิดเขามีคนอื่นแล้วใช่ไหม คืนหนึ่ง มีนตัดสินใจขับรถตามเก่ง หลังจากเห็นเขาออกจากบ้านแต่งตัวเต็มยศ เธอตามไปจนถึงผับบลูไนท์ในความมืดของลานจอดรถ มินนั่งกำพวงมาลัยอย่างแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความคุกรุ่นที่แท้ก็ที่นี่สินะ เธอไม่รู้เลยว่าภายในผับกำลังมีเสียงหัวเราะแผ่วเบา และสายตาที่หวานที่แพรส่งให้สามีของเธอเป็นประจำ เสียงเพลงที่ฟังดูหวานไพเราะสำหรับทุกคนในคืนนั้น กลับกลายเป็นเสียงบาดลึกหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง คืนแห่งการเผชิญหน้า เสียงดนตรีจังหวะเบาๆคลออยู่ในผับบลูไนท์ แสงไฟสีม่วงสลับสีน้ำเงินสาดไปทั่วบนเวที แพรยืนถือไมค์ในชุดรัดรูปสีแดง เพิงสายตามองไปยังโต๊ะมุมเดิมที่เธอและเก่งเคยนั่งอยู่ เขายกแก้วขึ้นให้สัญญาณเล็กๆ และแพรก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม แต่ที่หน้าประตู มีนยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เต้นระรัว น้ำตาเอ่อแต่ยังฝืนไว้ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าสามีที่เคยสัญญาจะรักกันตลอดชีวิตจะมานั่งหัวเราะยิ้มแย้มกับนักร้องกลางคืนเช่นนี้ เก่ง นี่คือสิ่งที่คุณทำกับฉันเหรอ มิมได้พึมพำกับตัวเอง เธอก้าวเข้าไปข้างในทันที ความโกรธและความเสียใจพาให้ลืมความอับอาย สายตาผู้คนหลายโต๊ะหันมามองหญิงสาวร่างบางในชุดเรียบหรูยืนตัวสั่นอยู่กลางไฟสลัว เก่งได้เงยหน้าขึ้นสีหน้าตกใจทันที มิน แพรหยุดร้องเพลงกระทันหัน เสียงดนตรีที่เล่นตามเงียบลงเหมือนรู้สถานการณ์ เธอหันไปมองเก่งกับผู้หญิงแปลกหน้าที่เพิ่งปรากฏตัว นี่ใครเก่ง นี่ใครกัน มีนตะโกนเสียงดังจนทุกคนในผับหันมามองอย่างสนใจ เก่งได้รีบลุกและเดินไปหาภรรยา พยายามประคองแขนเธอ มินใจเย็นก่อน มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ แพรได้ยืนนิ่ง มือได้กำไมค์แน่น เธอรู้สึกสายตาทิ่มแทงจากแขกทั้งผับ บางคนกระซิบกระซาบ บางคนก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป เก่งหันมามองแพร สายตาเต็มไปด้วยความลนลาน แพร ฉัน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ มีนก็พุ่งเข้าไปตรงหน้าแพร และเธอ เธอรู้ใช่ไหมว่าเขามีเมียแล้ว ทำไมยังกล้าแย่ง จากนั้นแพรได้ถอยหลังเล็กน้อย สีหน้าพยายามสงบ แต่แววตาวาบไปด้วยความกดดัน ฉันขอโทษค่ะ แต่ขอโทษ มินหัวเราะเสียงเย้ย น้ำตายังไหลพราก คำขอโทษของเธอมันลบความเจ็บปวดในใจของฉันไม่ได้หรอกนะ จากนั้นความวุ่นวายเริ่มบานปลาย ผู้จัดการผับรีบเข้ามาพยายามห้าม แต่เก่งกลับยืนอึ้งเหมือนหมดหนทาง มิน ฟังฉันก่อน เขาพยายามดึงภรรยาออก แต่เธอก็สลัดมือแล้วผลักเขาออกเต็มแรง อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะเก่ง คนที่ฉันเคยรักมันตายไปแล้ว วันนี้ฉันได้เห็นแล้วว่าคุณคือคนแบบไหน เสียงสะอื้นดังสะท้อนอยู่ในใจของแขกทุกคนที่ยืนดู ไม่มีใครพูดอะไรนอกจากสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและความตกใจ แพรยืนตัวสั่น เสียงในใจตะโกนว่าความลับที่เธอคิดจะปิดบังได้ แต่กลับพังในพริบตา จากนั้นมิมได้หันหลังทันที เดินฝ่าฝูงคนออกไปนอกประตูอย่างรวดเร็ว เก่งร้องเรียกไม่กล้าวิ่งตามเพราะผู้คนกำลังจับจ้อง แพรยืนมองตามรู้สึกหัวใจถูกกดทับด้วยก้อนหิน เธอรู้ว่าไม่ใช่เพียงแค่เรื่องฉาวธรรมดา แต่มันคือบาดแผลที่ไม่มีวันลบได้ จากนั้นข้างนอกลมกลางคืนพัดแรง มีนได้เดินไปยังรถของเธอ มือสั่น คำพูดของเก่งและภาพที่เห็นยังวนเวียนอยู่ในหัว เขาไม่รักฉันแล้ว ฉันเหลืออะไรอีก จากนั้นน้ำตาได้ไหลพรากไม่หยุด เธอสตาร์ทรถทั้งที่ยังไม่ได้มองให้ชัด เสียงเครื่องยนต์คำรามขึ้นท่ามกลางความสั่นไหวของหัวใจที่แตกสลาย จากนั้นเก่งได้วิ่งออกมาหน้าผับทันที เห็นมินขับรถพุ่งออกไป เขาตะโกนเรียก มิน รอฉันด้วย เสียงของเขาไม่อาจหยุดรถที่แล่นไปในความมืดได้ แพรได้มองออกมาอย่างช้าๆ ยืนมองเก่งที่กำลังหมดแรงและทรุดลงกับพื้น เธอรู้สึกหนาวทั้งที่อากาศกลางคืนไม่ได้หนาวเลย คืนนั้นมินไม่ได้กลับบ้าน รถของเธอพบถูกสภาพที่พังยับเยินอยู่ข้างทางที่ชนกับเสาไฟฟ้า ห่างจากผับเพียงไม่กี่กิโลเมตร และร่างของเธอนอนแน่นิ่งโดยที่ไม่มีลมหายใจ ข่าวการเสียชีวิตของภรรยานักธุรกิจดังถูกตีแผ่ในเช้าวันถัดมา ภาพข่าวรถที่พังยับเยินถูกแชร์ว่อนลงโซเชียล ผู้คนหาพากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงประสบอุบัติเหตุหลังจากมีเรื่องทะเลาะกับสามีในผับ และในงานศพบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ญาติพี่น้องต่างร้องไห้ไม่หยุด เก่งยืนหน้าศพของภรรยาด้วยสายตาที่เหม่อลอย มือของเขาได้เย็นเฉียบ เหงื่อผุดออกไม่หยุด เขาไม่กล้าแม้แต่จะมองภาพรอยยิ้มของมินที่ตั้งอยู่หน้าโลงกล้าไปงานศพ แต่ภาพข่าวและเสียงซุบซิบต่างๆ ก็ทำให้เธอแทบไม่ออกไปไหน หลายคนรู้แล้วว่าเธอคือผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุ หลายคืนหลังจากนั้นเก่งได้เริ่มฝันร้าย เขาฝันเห็นมีนยืนอยู่ตรงปลายเตียงในสภาพร่างกายที่เปรอะเปื้อน ใบหน้าของเขาแตกแหลกจากการกระแทก แต่ดวงตายังจ้องเขาไม่ห่าง เก่งเสียงแหบดังก้อง ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้ จากนั้นเก่งได้สะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง เขาหายใจถี่ เหงื่อท่วมตัว แต่เมื่อมองไปรอบๆ ห้องกลับว่างเปล่า เขาคงคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันร้าย แต่ความรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองเขาอยู่ที่ปลายเตียง และด้านแพร เธอเริ่มได้ยินเสียงประหลาดจากในห้องพักที่เธอกำลังพักอยู่หลังผับ บางคืนขณะล้างหน้าในห้องน้ำ เธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นมาจากด้านหลัง ทั้งที่เมื่อหันไปมองกลับไม่มีใครอยู่ บางครั้งไฟในห้องก็กระพริบเอง และกระจกเงาสะท้อนภาพผู้หญิงสาวผมยาวยืนอยู่ด้านหลัง แต่พอหันไปกลับไม่พบอะไร แพรเริ่มหวาดกลัว แต่ก็ไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวถูกหัวเราะเยาะ เป็นผลกรรมที่ตามสนองเธอ เก่งเองก็ทรมานไม่ต่างกัน ทุกครั้งที่เขาหลับตา เขามักจะได้ยินเสียงรถชนดังสนั่น เสียงกรีดร้องสุดท้ายของมีนยังก้องอยู่ในหัว ราวกับเธอยังไม่ไปไหน และบางครั้งเขามั่นใจว่ากลิ่นน้ำหอมที่มีนชอบลอยมาในห้องนอน ทั้งที่ห้องได้ปิดสนิท ความรักต้องห้ามที่เคยเร่าร้อนกลายเป็นต้นตอความสยองที่ทั้งเก่งและแพรไม่อาจหนีพ้น เพราะมีนไม่ได้หายไปไหน เธอกำลังจะกลับมา เสียงที่ไม่เคยเงียบหาย หลายวันผ่านไปหลังจากงานศพของมีน เก่งไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองได้พักผ่อนเลย แม้แต่จะนอนบนเตียงที่นุ่มอยู่ในบ้านหรูของเธอ แต่ความเงียบกลับกดดันจนแทบหายใจไม่ออก เขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าในบ้านตอนตี 3ทั้งที่เขาอยู่คนเดียว บางครั้งได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินลากเท้าผ่านโถงกลาง เดินยาวหรือไม่ก็เสียงเคาะประตูเบาๆ ดังขึ้นทีละครั้งทีละครั้ง จนเขาต้องลุกมาดู แต่เมื่อเปิดออกไปพบเพียงความว่างเปล่า เก่งพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพราะความเครียด เป็นภาพหลอนจากความรู้สึกที่เกาะติดแน่นกินใจเขามา แต่ยิ่งบอกตัวเองเท่าไหร่ เขายิ่งมั่นใจว่าไม่ใช่ และคืนหนึ่งขณะที่เขานอนพลิกตัวไปมา เสียงกระซิบเบาๆได้ดังขึ้นข้างหู เก่ง เขาลืมตาทันทีใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เหงื่อแตกพลั่ก แต่พอหันไปข้างๆกลับไม่มีใครอยู่ จากนั้นเกลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยกลับอบอวลอยู่ในทั่วห้อง กลิ่นที่มีนเคยใช้เป็นประจำ ไม่นะมีน เก่งพึมพำ น้ำเสียงสั่นเครือ ด้านแพร เธอเองก็ไม่ได้เคยสงบสุขไปกว่ากัน ห้องพักเล็กๆ ที่เธอเช่าอยู่ใกล้ผับ เริ่มเต็มไปด้วยสิ่งผิดปกติ ทุกคืนเธอจะฝันเห็นมีนในสภาพที่เลอะเปรอะเปื้อนทั่วร่างกาย เดินเข้ามาใกล้ๆ พร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น แกรู้ใช่ไหมว่าแกรังแกฉัน เสียงของมีนยังก้องกังวานอยู่ในความฝัน เพราะแกฉันถึงต้องตาย แพรสะดุ้งตื่นทุกครั้งหัวใจเต้นแรงจนน้ำตาไหล เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ความฝัน แต่รอยนิ้วที่เป็นรอยแดงๆบนแขนของเธอในตอนเช้ากลับบอกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ และในค่ำคืนวันศุกร์ที่ผับบลูไนท์แขกเต็มแน่นเหมือนเคย ดนตรีบรรเลงสนุกสนาน แต่แพรรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่กดทับ เธอจับไมค์ร้องเพลง แต่สายตาหลายคู่เหมือนจ้องเธอด้วยความสงสัยและดูถูก ขณะที่ร้องเพลงอยู่ เสียงไมค์ที่ถืออยู่ก็ดังแทรกด้วยเสียงคร่ำครวญเบาๆ เหมือนมีคนกำลังร้องไห้ แพรได้ชะงักทันที เธอมองไปที่นักดนตรี แต่ทุกคนยังเล่นตามปกติ ไม่มีใครได้ยินเสียงนั้น เสียงคร่ำครวญนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้เป็นประโยคที่ชัดเจน คืนสามีฉันมา จากนั้นแพรได้ทำไมค์ตกทันที แขกหลายคนหัวเราะคิดว่าเป็นความผิดพลาดทางเครื่องเสียง แต่เธอรู้ดีว่าไม่ใช่ เธอสั่นไปทั้งตัวจนผู้จัดการต้องรีบเข้ามาพาเธอลงจากเวที คืนนั้นแพรนั่งซบอยู่หน้าห้องพักหลังเวที หัวใจสั่นระรัว รู้สึกเหมือนมีใครยืนมองอยู่ในเงามืด เธอเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆและเกือบจะกรีดร้องออกมา ในกระจกแต่งหน้าที่ตั้งอยู่ตรงหน้า เธอไม่ได้เห็นเพียงเงาของตัวเอง แต่เธอเห็นมีนยืนอยู่ข้างหลัง ร่างกายเปื้อนเลือด ดวงตาดำสนิท เต็มไปด้วยความแค้น เพราะแก แพรได้ถอยหลังล้มตัวลง กระจกแตกเสียงสนั่น ผู้จัดการรีบวิ่งเข้ามา แต่ไม่เห็นสิ่งที่แพรเห็น แพรเป็นอะไรไป แพรพูดไม่ออก ได้แต่ส่ายหน้าทั้งน้ำตา เก่งเองก็ถูกตามหลอกไม่เว้นวัน ในห้องทำงานที่บริษัทเขานั่งตรวจเอกสารอยู่คนเดียว แต่กลับได้ยินเสียงเคาะกระจกเคาะหน้าต่างดังชัดเจน เมื่อเงยหน้าขึ้นไป เขาเห็นมีนยืนอยู่นอกหน้าต่างชั้น 20 ของตึกสูง ทั้งที่ไม่มีใครจะกล้ายืนตรงนั้นได้ มีนได้จ้องมองตาเขม็งปากขยับอย่างช้าๆเพราะเธอ เสียงกระจกได้ดัง เก่งล้มลงกับพื้นแทบคลานหนี เสียงกรีดร้องของมีนดังก้องไปทั่วห้อง ลูกน้องที่เคยได้ยินเสียงรีบวิ่งเข้ามา แต่พบเพียงเก่งที่นั่งตัวสั่นอยู่คนเดียวท่ามกลางกระจกที่แตกละเอียด ทั้งเก่งและแพรพยายามหันไปพึ่งหมอดูและพระหลายคนบอกกันว่าวิญญาณของมีนยังไม่ไปไหน เพราะเต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด เขาตายทั้งที่ยังมีคำถามในใจ หมอดูคนหนึ่งบอกกับแพร เขาจะไม่หยุดจนกว่าเขาจะได้ของของเขาคืน คำพูดนั้นติดอยู่ในใจแพรไม่หาย คืนนั้นเองหลังจากกลับจากวัด แพรนั่งอยู่ในห้องคนเดียว ไฟในห้องกระพริบ ลมเย็นพัดเข้ามา ทั้งที่ปิดหน้าต่างแน่น เสียงเพลงที่เธอเคยร้องในผับก็ดังขึ้นเบาๆจากมุมห้อง เพลงที่เธอเคยร้องต่อหน้าต่อตาเก่งและมีนในคืนสุดท้ายก่อนที่มีนจะตาย แพรตัวแข็งทื่อ เธอรู้ตัวเองว่าไม่ได้เปิดเพลงนั้น แล้วเสียงของมีนก็ดังแทรกขึ้นมา แพร แกไม่มีวันได้หนีพ้น เก่งเองก็นอนสะดุ้งตื่นกลางดึก เห็นร่างมีนอยู่ปลายเตียง เธอหันหน้ามาอย่างช้าๆ ดวงตาดำสนิทจ้องลึกจนเขารู้สึกเหมือนจะถูกดูดเข้าไป คุณทิ้งฉัน คุณเลือกผู้หญิงคนนั้น งั้นฉันไม่ให้คุณได้อยู่กับเธออย่างมีความสุข ร่างของมีนค่อยๆเลื่อนขึ้นมาบนเตียง เสียงกรีดร้องดังจนเก่งหมดสติไปทันที และในตอนนี้ทั้งเก่งทั้งแพรรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความรู้สึกผิดหรือภาพหลอน แต่มันคือวิญญาณที่ตามแก้แค้น และวิญญาณนั้นก็ยิ่งเข้าใกล้มาเรื่อยๆ เสียงเพลงสุดท้าย คืนนั้นฝนตกไม่หยุด ฟ้าผ่าก้องไปทั่วเมือง เก่งยืนตัวแข็งอยู่กลางคอนโด ร่างของเขาเหมือนถูกตรึงไว้โดยที่แรงของเขามองไม่เห็น ขณะที่แพรถูกกระชากลากไปตามพื้น เธอได้กรีดร้องสุดเสียง ปล่อยฉัน มีน ได้โปรด เสียงหัวเราะได้เย็นเข้ามาที่ข้างตัวของเธอ ดังสะท้อนอยู่รอบๆห้อง เพราะแก ฉันต้องตาย ไม่แกก็ฉัน ต้องตายไปข้างนึง จากนั้นมีนได้ปรากฏตัวอย่างชัดเจน เสื้อผ้าฉีกขาด เลือดเปื้อเปื้อนเต็มร่างกาย ผมยาวเปียกชื้นติดกับผิวที่ซีดเขียว ดวงตาของเขาได้แดงก่ำและขุ่นมัว แพรร้องไห้ตัวสั่น แต่แรงมืดกลับดึงเธอเข้ามาใกล้ทีละนิด มีนพอเถอะ เก่งร้องลั่นทั้งน้ำตา ฉันผิดเอง ฉันผิดที่ทรยศเธอ อย่าทำร้ายแพรเลย มีนได้หันมามอง ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น เธอเลือกมัน ตอนที่ฉันยังอยู่ เธอหักหลังฉัน ทำไมตอนนี้ถึงจะมาขอร้องให้ปล่อยมัน เก่งได้ทรุดเข่าลงกับพื้น เขากรีดร้องอย่างสิ้นหวัง มือทุบอกราวกับจะฉีกหัวใจออกมาแลก งั้นเอาชีวิตฉันไปแทนได้โปรด มีนได้ยิ้มอย่างเยือกเย็น เสียงหัวเราะได้ก้องสะท้อน ไม่ ฉันจะเอาทั้งคู่ไป ให้เจ็บ ให้ทรมาน ก่อนจะจมอยู่กับฉันในความมืดตลอดกาล ทันใดนั้นเสียงดนตรีเบาๆดังขึ้นจากวิทยุที่เปิด เพลงที่แพรเคยร้องในผับบลูไนท์ค่อยๆดังขึ้นเองโดยที่ไม่มีใครเปิด เพลงนั้นกลายเป็นเหมือนเสียงสะอื้นจากนรก เนื้อหาของเพลงที่เคยหวานซึ้งกลับกลายเป็นเสียงโหยหวนผิดเพี้ยน แพรได้ยกมืออุดหู แต่เสียงนั้นกลับดังอยู่ในหัวของเธอ หยุดนะ หยุดเถอะ น้ำตาแพรได้ไหลอาบแก้ม เธอรู้แล้วว่าเสียงเพลงที่เธอเคยล่อลวงผู้ชายได้กลับกลายเป็นบ่วงมัดวิญญาณของเธอเอง จากนั้นเก่งพยายามลุกขึ้นยืนวิ่งเข้าหาแพร แต่ร่างเขากลับถูกมีนผลักกระเด็นจนกระแทกกำแพงอย่างแรง เลือดทะลักออกมาจากศีรษะ เก่ง แพรได้หวีดร้อง แต่ยังถูกแรงมัดไว้ มีนค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้แพรดวงตาเต็มไปด้วยความเคียดแค้น แกต้องตายเหมือนฉัน ต้องรู้ว่าการถูกพรากทุกอย่างไปมันเป็นยังไง จากนั้นแพรได้ดิ้นสุดแรง แต่ร่างค่อยๆอ่อนแรงลง และเช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ที่พบคอนโดของเก่งเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เฟอร์นิเจอร์พังยับเยิน กระจกแตกกระจาย เก่งถูกพบในสภาพที่ไร้สติ นั่งหัวเราะคิกคักอยู่มุมห้อง ดวงตาเลื่อนลอย ร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผล เขาไม่พูดอะไรอีกเลย นอกจากประโยคเดียวที่พึมพำไปมา เธออยู่กับฉันตลอดไป ส่วนแพรไม่มีใครพบศพของเธอ มีเพียงรอยเลือดลากยาวจากห้องนอนไปถึงระเบียง และหยุดอยู่ตรงที่ขอบราวเหล็ก เหมือนมีบางอย่างถูกลากออกไปสู่ความว่างเปล่า หลายเดือนต่อมา ที่ผับบลูไนท์ได้ปิดกิจการลง แขกหลายคนเล่าต่อกันว่าเวลาฟังเพลงในผับจะได้ยินเสียงร้องไห้แทรกเข้ามา เสียงผู้หญิงร้องคร่ำครวญร้องไห้เรียกหาสามี และถ้าใครกล้าส่องกระจกในห้องน้ำชั้นสอง พวกเขาจะเห็นผู้หญิงผมยาวใบหน้าชุ่มเลือดยืนมองนิ่งๆ พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาถึงตาเธอแล้ว